หลายคนถามกันมาเยอะมากๆนะคะว่า Butterfly คืออะไร
Butterfly นะคะ คือแบรนด์ธุรกิจนะคะที่เป็น online marketing ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ และที่สำคัญค่ะ นอกจาก online marketing แล้ว เราจะต้องเป็นเจ้าของนวัตกรรมที่โดดเด่นและไม่มีคู่แข่งค่ะ
ทีนี้ก็มีคำถามมากมายว่า Butterfly ขายอะไรในโลกออนไลน์นะคะ
เออ
Butterfly โฟกัสยืนหนึ่งคือเรื่องของ Beauty และที่สำคัญต้องเป็น Beauty Gadget เป็น Innovation นวัตกรรมที่ไร้คู่แข่งค่ะ
ใช่ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ การที่เราจะขายออนไลน์ได้นั้นเนี่ย สินค้าของคุณต้องมีคุณภาพมากเพียงพอขนาดที่ว่าใช้แล้วเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย และที่สำคัญนะคะ จะต้องให้รายได้ที่มั่นคงแล้วก็สูงมากเพียงพอสำหรับคนยุคใหม่ในช่วงนี้นะคะและที่สำคัญอย่างสุดท้ายเลย
ใช่
คุณสามารถที่จะต้องทำงานที่ไหนก็ได้ ขอแค่คุณมีมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็เจอกันในครอบครัวผีเสื้อของเรานะคะ วันนี้